หลายคนโดยส่วนใหญ่งานดีไปแล้วนะ3ปีนักษัตรมีเรื่องเงินเธอเรื่องเงินเนี่ยเมื่อดีก็มีความสุขจะมี3ปีนักษัตรต่อไปนี้ปีแรกได้แก่ คนเกิดปีชวดคุณขาต้องให้เขาเลยค่ะปีที่ผ่านมาคนเกิดปีชวดนะหมุนเงินติ้วติ้วติ้วแล้วเหนื่อยชักซ้ายจับขวาซ้ายจับสุดท้ายไม่เหลือเลยคุณขาแต่พอมาปี 2569 คนเกิดปีชวดเงินมีโอกาสเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือถือว่าดีมากรออะไรครับปรบมือสิคะ ปีต่อไปค่ะคนเกิดปีฉลูดวงการเงินคุณต้องบอกไม่ธรรมดาที่ผ่านมาคนเกิดปีฉลูมีคนช่วยใช้เงินนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดคือภาระตกที่เขาหมดเลยน่าเห็นใจคุณขาแต่พอมาปี 2569 เนี่ยอะไรหลายสิ่งเขาจัดระบบได้ดีขึ้นและอะไรหลายสิ่งทำให้เกิดปีฉลูเนี่ยมีเงินเก็บเพื่อจะได้ซื้อบ้านตามที่คุณปรารถนามีเงินได้ทำได้สิ่งต่างคุณขามีโอกาสได้ขยับขยายเพราะการเงินคุณดีขึ้นค่ะ ปีต่อไปได้แก่คนเกิดปีเถาะคุณขาฟังดีนะคนเกิดปีเถาะเนี่ยไม่ธรรมดาคือปีที่ผ่านมาคนเกิดปีเถาะเหมือนกับ follow ไม่ส่องเหมือนดวงดาวไม่เฉิดฉายทำให้เขารู้สึกเขาฝ่อฮะแต่พอมาปี 2569 เนี่ย follow ส่องโอกาสผลงานเขาดีทุกอย่างเข้าตากรรมการเงินก็เลยถาโถมเข้ามามันเหมือนกับตัวเขาเองได้เฉิดฉายโดยเฉพาะเรื่องการเงินคุณหลายสิ่งของคนเกิดปีเถาะที่รู้สึกว่าจ่ายไปเหมือนโยนเงินลงไปในบ่อแล้วยังไงก็ไม่เต็มแต่พอมาปี 2569 เตรียมตัวนะคะปีเถาะมีโอกาสรวยไส้เข็ดค่ะ